วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทร์เก้าอุดมเพ็ญ ชื่อเล่นชื่อน้องมินิ เล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดค่ะ
โอเคครับความรู้สึกที่ได้เหรียญทองครั้งแรกของน้องมินิเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
ครับโอเคแล้วก็เริ่มต้นสเก็ตบอร์ดเนี่ยครั้งแรกอายุเท่าไหร่
เริ่มต้นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกสี่ขวบค่ะ
อ่าแล้วเห็นว่ามีการบาดเจ็บไหมตอนแรกที่เราเริ่มเล่นตั้งแต่แรก
มีนิดนึงค่ะ แล้วก็
เนาะโอเค
สู้ต่อมาค่ะ
จ้าแล้วก็แรงบันดาลใจของเราคือใครไอดอล
พี เอส ที ค่ะ
พี เอส ที เนาะเออได้ข่าวว่าเราชนะ พี เอส ที ไปร้อยหกสิบต่อสามสิบสี่คะแนน พี เอส ที เขามีอะไรจะบอกเราไหมตอนที่ชนะเขา <laughs> ครับ
พี่เขาบอกว่ายินดีกับหนูด้วย
อ่า
หนูก็ยินดีกับพี่เขาค่ะ เพราะพี่เขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้ว หนูก็ทำเต็มที่ของหนูแล้วค่ะ
โอเคแล้วพี่ถามเลยว่าอ่าเราดูฟุตบอลไหม
ดูค่ะ
ดูนะชอบทีมอะไรเอ่ย
อ่า
ในสโมสร
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลครับ
ก็ ฝากเชียร์นักกีฬาไทยทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆประเภทนักกีฬา ทุกๆประเภทกีฬาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ